สวัสดีทุกคนทุกท่านนะสวัสดียามเช้าครับ นี่ฝนตกตั้งแต่ตีห้าครึ่งเพิ่งจะหยุดเนี่ยครับ ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ขายก็ไม่ดี ฝนตก เมื่อวานเย็นก็ตกเช้ามืดก็ตก เนี่ยขาก็เจ็บเนี่ยนอน ไปไหนไม่ได้ขับรถก็ขับไม่ได้ โอ้ทรมานมากๆเลยครับ เจ็บอีกนาน เข็ด โอ้ ขับรถ ขนาดระมัดระวังนะ คันเร่งมันค้าง มันจะพุ่งลงคลองให้กำเบรกสองมือเลยล้มเรียบร้อยเจ็บ ไปอีกนานงานนี้ ก็ต้องกระเดี่ย แย่เลยครับ นี่ฝนตกไม่หยุดนะฮะเฉอะแฉะเละเทะหมด เมื่อวานเย็นก็ตก อันนี้ก็ตกตีห้าครึ่งเพิ่งจะหยุดนะฮะ เฉอะแฉะหมดเลย ไม่รู้หน้าอะไรกันแน่พายุอะไรกันแน่เข้ามาอีกแล้ว วันนี้จะมีแดดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับ ทุกคนทุกท่าน ฝากช่องพรชัยหมูกระทะกันด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจ ให้กันและกันทุกช่องนะครับ วันนี้ก็ หมดแรงนะว่าจะหยุด ไม่ได้หยุดครับ ก็ต้องต้มน้ำซุปขายเผื่อลูกค้าโทรมาสั่ง ให้หลานไปส่ง เดินยาวตัวไม่รอดเจ็บมากครับทั้งเจ็บทั้งปวด ไม่เคย หนักขนาดนี้ แย่ไปหมด ว่าจะจ้างเขามาตัดหญ้าก็ยังเลยหาตังค์ไม่ได้โอ้ย ตังค์ใช้ดี ดีมากๆ โอ้ยแย่แย่แย่ ไม่รู้ตกกี่วันนี่กี่วันยังไม่รู้ คลิปนี้เอาไว้สั้นๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีพี่น้องปองปายเช้าๆอัปเดตให้ดู ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย